นี่คือเครื่องมือพิเศษนะครับ ที่เราเอามาทดสอบนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปั้มน้ำมันนะครับ ของรถ Honda นะครับ เป็นปั๊มเก่านะครับ ครับ เดี๋ยวสิพามาหาสาเหตุนะครับ รถอาการสตาร์ทบ่ติดนะครับ คันนี้ก็เป็นรถยามาฮ่าฟีโน่นะครับ เป็นรถหัวฉีดนะครับ เวลากดสตาร์ทนะครับ รถสตาร์ทบ่ติดนะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์นี่ยังก็ทำงานปกตินะครับ ผมก็ได้ตรวจเช็คนะครับ หาสาเหตุดังกล่าวนะครับ พบว่านะครับ ตัวปั้มน้ำมันนะครับ ปั๊มน้ำมันอยู่ใต้ถังนะครับบ่ทำงานนะครับ สำหรับสาเหตุนี้นะครับ ผมก็ได้แยกเป็นสองกรณีนะครับ กรณีแรกนะครับ คือสายไฟขาดนะครับ กรณีที่สองนะครับ คือปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงตัวนี้นะครับ มันพังนะครับ มันฮ้าง ผมก็ได้หานะครับ กรณีแรกนะครับ คือสายไฟขาดนะครับ ก็ได้หาเบิ่งจุดต่างๆนะครับ ก็ได้หาตามจุดต่างๆ แต่ก็บ่มีสายไฟเส้นใดมันขาดนะครับ ก็ยังปกติดีนะครับ ผมก็ได้ทำการตรวจเช็คกรณีที่สองนะครับ คือปั๊มน้ำมันนะครับ ผมก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการตรวจเช็คปั๊มน้ำมันนะครับ ของรถยามาฮ่าฟีโน่นะครับ นี่ครับ นี่คือเครื่องมือพิเศษนะครับ ที่เราเอามาทดสอบนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ ของรถ Honda นะครับ เป็นปั๊มเก่านะครับ ปั๊มน้ำมันตัวนี้นะครับ ที่เปลี่ยนออกก็คือสร้างแรงดันบ่ได้ตามค่ามาตรฐานนะครับ แต่ว่ามอเตอร์ก็ยังทำงานอยู่นะครับ ผมก็ได้นำตัวมอเตอร์ตัวนี้แหละครับ มาต่อนะครับ มาตรวจเช็คนะครับ ก็คือผมถอดสายนะครับ สีแดงกับสายสีดำออกนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ สายสีแดงนี่นะครับ ก็เป็นขั้วบวกนะครับ ส่วนสายสีดำนี่นะครับ ก็เป็นขั้วลบนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ก็นำสายไฟนะครับสองเส้นนะครับ มาต่อนะครับ ใส่สายสีแดงแล้วก็สายสีดำนะครับ จากนั้นนะครับ ก็มาเชื่อมนะครับ กับปลั๊กนะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กตัวปั๊มน้ำมันของรถคันที่มีปัญหานะครับ ส่วนสายไฟนะครับ ตัวปลั๊กนะครับ ก็จะเป็นสายสีแดงนะครับ สีแดงคือขั้วบวกนะครับ แล้วก็สายสีน้ำเงินนะครับ เป็นสีน้ำเงินดำนะครับ เป็นขั้วลบนะครับ เราก็ต่อสายไฟง่ายๆเลยครับ แดงใส่แดงนะครับ ดำใส่ดำนะครับ แดงเราก็เสียบใส่ช่องสีแดงเลยนะครับ ส่วนสายสีดำนี่นะครับ ก็เสียบใส่ปลั๊กช่องสีดำนะครับ จากนั้นนะครับก็ลองเปิดสวิตช์สตาร์ทนะครับ เช็ค เปิดสวิตช์สตาร์ทนะครับ แล้วก็เบิ่งที่ปั๊มนะครับ ถ้าปั๊มตัวนี้ติดนะครับก็แสดงว่าปั๊มอยู่ถังน้ำมันนะครับ ของรถคันที่มีปัญหานี่คือปั๊มมันเสียนะครับ เดี๋ยวผมสิลองเปิดสวิตช์นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมเปิดแล้วนะครับ เปิดสวิตช์สตาร์ทนะครับ เห็นได้ว่าปั๊มน้ำมันนะครับ ที่เราเอามาทดลองนะครับ ติดนะครับใช้งานได้นะครับ แบบนี้นะครับก็แสดงว่านะครับปั๊มน้ำมันนะครับ ของรถคันที่มีปัญหานะครับ คือปั๊มมันเสียนะครับปั๊มอยู่ใต้ถังตัวนี้นะครับ เสียนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการตรวจเช็คปั๊มน้ำมันนะครับ ของรถยามาฮ่าฟีโน่นะครับ